คำศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่งร้อยคำ ขึ้นต้นด้วยตัวไอ Ice น้ำแข็ง Icy เยือกเย็น Idea ความคิดเห็น If ถ้า Ill ป่วย Image ภาพ Imaginary เพ้อฝัน Imagination จินตนาการ Initial เริ่มต้น Important ความสำคัญ Important ที่สำคัญ Improve ปรับปรุง Improvement การปรับปรุง In ใน Include รวมถึง Including รวมทั้ง Income รายได้ Increase เพิ่มขึ้น Indoor ในบ้าน Indicator ตัวบ่งชี้ Industrial เกี่ยวกับอุตสาหกรรม Industry อุตสาหกรรม Infect ติดเชื้อ Infection การติดเชื้อ Impress ประทับใจ Influence อิทธิพล Influential มีอิทธิพล Inform แจ้ง Information ข้อมูล Ink หมึก Inner ภายใน Inquire สอบสวน Inquiry การสอบสวน Insect แมลงวัน Inside ภายใน Instead แทนที่ Instruct สั่ง Instruction การสั่งสอน Instrument อุปกรณ์ Insurance การประกัน Insure ประกัน Intent ตั้งใจ Intention ความตั้งใจ Interest ดอกเบี้ย Interesting น่าสนใจ International ระหว่างประเทศ Interrupt ขัดจังหวะ Interruption การขัดจังหวะ Into เข้าไป Introduce แนะนำ Introduction การแนะนำ Invent ประดิษฐ์ Invention การประดิษฐ์ Invitation การเชิญ Invite เชิญ Inward เข้าข้างใน Iron เหล็ก Island เกาะ It มัน Its ของมัน Itself ตัวเอง Imagine จินตนาการ Injure บาดเจ็บ Insense ไร้เหตุผล Insolvent ล้มละลาย Inquiry ตรวจสอบ Inspect ตรวจตรา Inspector ผู้ตรวจสอบ Inspire กระตุ้น Install ติดตั้ง Instance กรณี Instant ฉับพลัน Entreat แทนที่ Instruction คำสอน Instrument เอกสาร Insufficient ขาดแคลน Insult พูดคำหยาบ Insurance ประกันภัย Intelligent ฉลาด Intense รุนแรง Intention ความตั้งใจ Intercede ประนีประนอม Interest น่าดึงดูด Interfere รบกวน Interpret ตีความ Interrupt ขัดจังหวะ Introduce แนะนำตัว Invent ประดิษฐ์ Invention สิ่งประดิษฐ์ Invest ลงทุน Investigate สืบสวน Invite เชื้อเชิญ Invoke ขอร้อง Involve เกี่ยวข้อง Irate โมโหร้าย Infer สรุป Infamous น่าอาย Impact ผลกระทบ Isolate แยกตัว Issue ปัญหา